โอ้ยเนาะครับเนาะ อย่ามันบ่ลั่นครับเนาะ บางทีมันลักลั่นเนาะ นะครับ สวัสดีตอนกลางเว็นครับผม โอ้ย แต่กลางเว็นไปนะ นี่นะครับเนาะ มาสู่ภารกิจนี่ครับเนาะ หาของไปขายแล้วนำไปซื้อของมาแก้ <laughs> เอา บ่แม่นครับผม เราจะมายามครับ มันก็บ้านเอิ้นมายามเนาะ ว่ามาเยี่ยมมายามนี่ มายามกระแตครับ นี่แหละ ไม่ใช่กะปอมหรือกะลี <laughs> โอ้ยเนาะ หามันก็กินได้จังได๋วะ นี่ครับ ผมใส่ไว้นี่ตั้งมื้อวานนะครับเนาะ จักสิได้บ่ได้ มาลุ้นครับผม ผมย่านบ่ได้ล่ะครับเนาะ หลาย เพราะว่า โอ้ มันไปแล้วตัวหนึ่งครับ อยู่นี่เนาะ หม่องนี้พวกก็ได้รู้สึกประมาณเกือบ 20 ตัวนะครับ อยู่ดงหนองบัวนะครับ พิกัดดงหนองบัวนะครับเนาะ ถ้าเป็นกระแตพันธุ์สงวนเราจะปล่อยครับผม นี่บ้านเฮาผมคิดว่าผมไปเสิร์ชมาในกูเกิลแล้ว มันเป็นสายพันธุ์ที่ไม่สงวนครับผม กระแต กระแตกระรอกมีหลายสายพันธุ์ครับเนาะ เรามาลุ้นมาเชียร์มาชมนำกันครับผม โอ้ย มันหมานนี่เป็นแต่ขี้ทูดโป้งคนบ่ครับ <laughs> หาบ่ถืกกะนะ น้ำตาสิไหลครับเนาะ แต่ค่าน้ำมันไปแล้ว 400-500 ครับผม อิหยังวะ มีเห็ดวะ นี่ครับ พิกัดดงหนองบัวครับ ดงบัวบัวนี่ครับเนาะ เขาเรียกว่าดงอะไรวะ หนองเสือกินกวางครับผม นี่ล่ะ เก็บเห็ดก็ได้ ค้าของก็ดี โอ้แม่น เนาะ จังไรเนาะ โอเค เรามาลุ้นครับผม ผมอยากบ่ถืกอยู่ ทำท่าบ่เห็นครับเนาะ ผมสิเสียใจนะ <laughs> โอ้ ทำท่าบ่เห็นครับ เฮาทำท่าหาเห็ดปวกน้อยกัน <laughs> โอ้ย ทำท่าก็มีบ่ โอเคนะ มาบ่ถืก บ่ถืก บ่ถืกก็บ่เป็นหยังเนาะ ขอให้ได้มากัน คือจะกับกินป่นบ่มีผักแล้วเนาะครับเนาะ บ่ซึมในนะครับล่ะ นั่นแหละครับว่านะครับเนาะ นี่แหละครับ แต่ก่อนแถวนี้มันจะมี เขาว่าเห็ดปวกก็มีเนาะ เฮ้ย นี่ครับ เนบ่แน่นะครับเนาะ นี่คนดวงดีไปหาเลาะสีก็ได้เซิงครับผม มีบ่นอ มีบ่นอ โอ้ นี่ครับ แต่ก่อนผมมานั่งเซาเมื่อยนี่ครับเนาะ ผมพ้อเห็ดปวกอยู่นี่ละ ประเภทดงนี่ผมหลับตาก็ได้เห็ดครับผม นี่คันผมมานี่เบิ่นแล้วล่ะ <laughs> เขาเรียกว่าผีดงหนองบัว บัว บัว บัวครับเนาะ โอ้ย เนี่ยพ่อปู่เอ้ย นะ ลูกหลานหมานๆ เด้อ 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 โอ้ บ่ถืกไปครับพวกเนี้ย โอ้ย เย็ดเป็ดครับผม ไม่โดนครับ ไม่เป็นไรนะ มันฝนตกนำนะครับ มันเลยก็ <clears throat> อาจจะมีส่วน แต่ว่าปกติมันก็แล่นนำนะ โอเค ไม่เป็นไรครับผมนะ เราไปหาห่างหม่องอื่นครับเนาะ หม่องนี้ได้แน่บ่ได้ โอ้ย น้ำตาสิไหลครับเนาะ หม่องเนี้ย หม่องเนี้ย โอ้ย นะ ภาคตอนไตรครับ ไม่โดน ไม่เป็นไรครับ ขออย่างเดียวอย่าโดนลักครับเนาะ ถ้าเจอพวกโดนลักก็โดนตีนผมมาคักนี่นะครับเนาะ ผมบ่ทำมาหาแดกครับ วันนี้มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับเนาะ โอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับเนาะ นี่ครับผม นี่ผมใส่อาทิตย์ว่าหันผมได้ตัวหนึ่งครับ อยู่นี่ละ มื้อวานก็ได้ตัวหนึ่ง ตัวเล็กๆครับเนาะ แต่ว่าตัวเล็กแต่ก็เซ็กจัดเลยครับเนาะ โอเค เราย่างไปอีกหน่อยครับนะ หาพ้อเห็ดนะครับ เราซื้อเลาะเบิ่งซื่อๆนะครับเนาะ นี่ครับเนาะ นี่แหละทำเลของคนหาอยากหากินแถวนี้ครับ บ้านเป็ดน้อยสุขสวัสดิ์นี่ครับเนาะ หน้านี่ก็เลยเห็ดเริ่มจะออกแล้วครับเนาะ มะม่วงเริ่มจะหมด เห็ดเริ่มจะออกนี่ครับเนาะ โอ้ยเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นหาอยากหากินนะครับเนาะ เมียไข่มดแดงผมก็มาได้เห็นร้อนๆ สิเอาเบิดทุกแนวครับผมเนาะ บ่เอาอย่างนี้คือไม่เอาถ่านครับผม <laughs> โอ้ กินได้จังไดวะ <coughs> โอเคนะ ผมจะย่างไปเบิ่งหม่องนี้ครับนี่ พิกัดเห็ดออกไข่ออกตอนนี้นะครับ มันจะมีหม่องนี้กับหม่องหั้น ราคาเป็นทางทิศตะวันตกนะครับเนาะ บ่ได้เรากับเมียครับ เราไม่ได้เสียหายแล้ว เรามาเนาะครับ เรามาก็หา เราเบิ่งหามันได้จักดอกสองดอก แต่ว่าดอกหนึ่งสองดอกผมบ่ถึง ผมต้องหลายๆดอกครับผม <laughs> <laughs> โอ้ย บอกเป็นนะเจ้านี่เนาะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ละแวกนี้ครับ จะมีเห็ดข้าวไข่นะครับ บ้านผมนี่ข้าวไข่เนาะ ไม่รู้ข้าวไข่หรือข้าวมันหรือข้าวแกก็ไม่รู้นะครับ แต่มันคือในบ้านผมนี่ข้าวไข่เนาะ อยู่บริเวณนี้แหละครับ นี่แหละ นี่แหละ ผมมาผมจะบ่ต้องการหยังมาย่างมาเจาะลงก็ได้ครับเนาะ เขาเรียกว่า <coughs> เห็ดออกตามฤดู เราต้องมาเท่าที่ออกที่เห็ดมันออกเฉพาะทางเฉพาะมันนำเนาะ แล้วก็ โอ้ นั่นๆ โอ้ย สะเดิดลงครับเนาะ ตกใจเบิดครับ นี่ล่ะ ไม่ได้นะครับ มาไม่ให้ซุ่มแบบ ให้ซุ่มเสียงแบบนี้ช็อกครับผม มีการช็อกกันขึ้นแน่ <laughs> โอเคนะครับนะ <laughs> โอ้ย มาดงมาป่าก็ย้านอย่างเดียวครับ ย้านหยังรู้จักบ่ ย้านถืกนางไม้ข่มขืนครับผม โอ้ย คิดได้จั่งใดวะ <laughs> โอเคนะครับ นะ หยอกๆ นำสนุกหนานกันไปวันๆ ครับเนี่ย ช่องผมเขาเรียกว่าช่องไร้สาระไปวันๆ ครับผมเนาะ บ่แม่นดอก คันผู้ใดเห็นผมแล้วเยี่ยวแตกครับ เพิ่นเห็นหน้าผมแล้ว <laughs> บ่หยังนะครับ เยี่ยวหยอดนะ <laughs> กระเพาะปัสสาวะอักเสบครับ กระเพาะปัสสาวะบ่ดี บ่มีครับเนาะ มื้อนั้นซื้อผมมาแหย่ไข่มดแดงนะครับ มาเจอแฟนคุณคณิตนะครับ นี่เขาเก็บเห็ดปวกดอย เขาลุงเอพะนะ โอ้ย ดีที่เอิ้นลุงครับ คันเอิ้นพ่อใหญ่รู้เรื่องครับ มันมีการ <laughs> นองเลือดเกิดขึ้นแท้ <laughs> เป็นลุงเอพะนะ <laughs> ก็เลยมาเก็บแล้วเพิ่นถ่ายลงยูทูบด้วยครับ อยู่อุ้มนี่ นี่ครับเนาะ ก็ <coughs> ได้หลาย ได้แกงนึงครับผม สรุปแล้ว สรุปยอดวันนี้ โอ้ ไม่หมานครับ เหยื่อกล้วยครับเนาะ ปกติผมจะได้นะครับนี่ ไปใส่ดงมันเหนือมันก็หลายพวกครับ แต่มันมีแต่พวกลักเอาไหมครับ พวกไม่รู้ทำมาหากินครับผม นี่ลักอย่างเดียวพวกข้านี่ <laughs> น้อยเนาะ เนาะ พอเขาเห็นหน้ามันลักของผมตอนเขา เขาเตะเอาเด้ครับ ผมบ่ได้สนใจเด้ บ่ได้สนฟ้าสนบอกเด้ พวกลักของคนนี่ครับเนาะ <coughs> โอเคครับ เราจะกลับบ้านแล้ว โอ้ย น้ำตาสิไหลครับเนาะ แต่มานี่ก็เบิดน้ำมันเป็น 700-800 แล้ว เพิ่นเด้เพิ่นว่า <laughs> โอเคเนาะ ขำๆ ครับ ดักไว้เพื่อมันถืก เขาก็ได้กินครับ ได้กินพร้อมได้ขายพร้อมนี่ครับ โลละ 300 มีผมขายได้คนเดียวครับ เบิดบ้านครับ เบิด <laughs> โอเคนะครับเนาะ โอ้ นี่ครับ โอ้ ถนนดัด ลูกรังครับเนาะ บ้านลูกรังเนาะ ถ้ามื้อใดผมเป็นนายกกระทรวงการพนันมื้อใดมึง ผมลาดยางไปครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ นี่แหละครับ นี่ นี่ ถ่าก่อน ถ่าอีกบ่โดนครับ ถ่าอีกบ่โดน <laughs> โอ้ นายกกระทรวง <laughs> การพนันเนาะ ผมก็ได้ยินนี่แหละ <laughs> เป็นไงครับ เจ๋งว่าหมู่ผม <laughs> นี่ครับนะ โอเคครับเนาะ เราจะกลับบ้านแล้ว ไปกินข้าวอาบน้ำมาทาแล้วหาเลาะดงเลาะป่าให้เขาแล้วครับผม ชีวิตผมมีส่ำนี้ครับผมเนาะ นี่ครับว่าคนดวงดีไปหาเลาะสีก็ได้เซิงครับผม สวัสดีครับผม